สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรียายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมาเล่นเจอตำลาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเจอกันเหมือนเดิมตำลาวเนาะค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้ เอส แปดแปดเก้าเก้า อ่าข้างล่างว่าซั่นพี่น้องล่างตัวเดียวแขนๆว่าซั่น เอส แปดแปดเก้าเก้าแล้วว่า งวดที่แล้วเราฟันแปดห้าพะนะพี่น้อง งวดนี้เราฟันสี่สองค่ะจ้ะ ล่างเน้นๆสี่สองตัวเดียวแค้นๆว่าซั่นแสดงว่าเลขอันดับยายไผเอาบ่อยู่หรอกเนาะพี่น้องงวดนี้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนกตาทิพย์ว่าซั่น นกตาทิพย์บอกว่าเด่นสี่เนาะค่ะงวดนี้เนาะสี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่และสี่แปดมักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คอยจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่า แอดซูเนาะ แบ่งปันจ้าเพื่อนๆนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าแอดซูเนาะค่ะอ่าเพิ่นบอกว่าสิบล่างเนาะค่ะเนาะสิบล่างเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า หนึ่งห้าเจ็ดมาโตว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะมักตัวใดก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ มักสูตรผู้ใดก็จังแคปหน้าจอเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนนักรบอิสระคือยาวเด้อล่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้องเด่นบนงวดที่แล้วอ่าเด่นหาสามกับหาเด้งดึงห้าว่าซั่นงวดนี้เก้ากับเจ็ดดึงเจ็ดมาว่าซั่น บนอย่างเดียวนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางเด่นบนนักรบอิสระเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางอินซีพเนจรเนาะอินซีพเนจรบอกว่า เลขเด่นบนเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยบนเนาะจ้ะแปดเจ็ดเก้าศูนย์งวดที่แล้วมาหาเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้เพิ่นให้เจ็ดคือกันเนาะค่ะมาเจ็ดเนาะห้าเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสิบหน่วยบนแปดเจ็ดเก้าศูนย์ อินซีพเนจร เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ แอด ไอ คิว เนาะ แอด ไอ คิว บอกวางสี่ละพี่น้องเลขเด่นอยู่ที่ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่และเก้า สี่ สามตัวแปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด สี่และแปด เก้า สี่เพิ่นเอาแปดไว้หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างตัวเดียวว่าซั่นแนวทางของแอดทอนเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้ห้า งวดนี้ศูนย์กับสองว่าซั่น แอดทอนเพิ่นบอกว่า เด่นล่างเนาะค่ะเนาะ ศูนย์กับสอง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เสน่ห์เนาะอ่าแนวทางอาจารย์เสน่ห์แคปหน้าจอเลยได้ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเพิ่นมีสูตร A และสูตร B เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่บ่ได้เฮ็ดมาแบบนี้เนาะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเลยพี่น้องเข้าสามตัวเลยเนาะค่ะอาจารย์เสน่ห์ แนวทางอันนี้ตำลาวเออตำไทยเด้อบ่แม่นตำลาวเด้อ ของอาจารย์เสน่ห์เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกลมเนาะแอดกลมเราบอกว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เราให้มาเราบอกว่าเลขเด่นบนเนาะสิบหน่วยข้างเทิงว่าสันเดินดีมาเจ็ดสิบสามงวดแล้วเดว่าสันผิดเจ็ดงวดเพิ่นบอกว่าหกเจ็ดแปดเก้า เด่นบนอย่างเดียวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะแอดลูกสายน้ำบอกว่าอ่างวดที่แล้วเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดแปดแต่ว่าอันเจ็ดห้าแปดห้าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าแนวทางล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบนเนาะ อันแม่นบนก็สิเข้าล่างเข้าบนพร้อมพุ่นล่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่ห้าเออสี่หกและ ห้าหกว่าซั่น แสดงว่าเพิ่นเอาหกไว้หลักหน่วยเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของน้องเฟเนาะเลขกำลังวันน้องเฟเนาะค่ะห้าเก้าหกว่าซั่นมาได้บนล่างเนาะค่ะเนาะเลขกำวันกำลังวันสูตรนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของผู้เฒ่าเมืองอุบลเนาะค่ะผู้เฒ่าเมืองอุบลบอกว่าสามตัวอยู่ที่สามสองศูนย์พะนะพี่น้อง อีหยังเนาะบัด ยายไปสีว่าสั่นอีหยังเนาะพี่น้องอ่าเพิ่นบอกแล้วก็สองศูนย์เนาะจ้ะเป็นทางเพจเนาะพี่น้องเขาเจ้าทักมา เอ่อเพิ่นให้บอกน่าจะเป็นพวกแขกเพิ่นอันนี้เป็นอ่าเพิ่นบอกว่ารูดสองข้างล่างหนึ่งกับแปดเอ่อหนึ่งแปดสองแปดรูดแปดล่างว่าสั่น ว่าไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ เลขดับสายแข็งแอปพฤหัสดับเอาอยู่ได้อพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นมาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเดินล่าง แอด เอ็ม เนาะสามหกเก้าสองว่าสั่นมาโถเดินล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้สูตรนี่พี่น้องงวดที่แล้วเขาแปดหาว่าสั่นพี่น้องอธิว่ายายไพ่ลงให้เบิ่งเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นที่สองสี่สี่เออคนให้มาสองสี่สี่สองข้างล่างหลายเด้พี่น้อง ซื้อลอดไว้เด้อพี่น้องเด้อคันมักก็ซื้อลอดไว้เด้อค่ะเด้อ สี่สองสองสี่ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เบสพารวยเนาะค่ะอ่า เม็ดเดียวแขนแขนเก้าหาพะนะ เอามากระจวดจาดได้เลยเนาะค่ะเนาะเก้าห้าตัวเดียวเน้นๆว่าสั่นพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างคู่คีเนาะค่ะเนาะสิบล่างคู่ศูนย์สี่แปดเลขคี่คือห้าสามเก้าเนาะค่ะเพิ่นตัดออกมาให้ซ้ำนี่แล้วแนวทางสิบลาวอ่าสิบล่างคู่คี่แนวทางของแอดน้ำพุเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอ่ะส่งขีอ่า ทรงเขียวสัตว์ปกเขียวสั่งมาบนล่างเนาะค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับผู้ใดมักแนวทางปกเขียวเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ เพิ่นบอกว่าเลขติดสิบหน่วยบน หนุ่มขอนแก่นเนาะสี่ห้าหกเจ็ด มาบ่มาสิบกับมาหน่วยละแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะเทียบหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะไปมักแนวทางนำเพิ่นกับพิจารณาได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดไทยๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้บนล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ศูนย์แปดศูนย์เก้าว่าซั่นจ้ะ มักกับพิจารณานำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ จวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนาเด้อพี่น้องเด้อแอดนาเราบอกว่าเด่นล่างวันนี้แอดนาดับคนละตัวกับยายไพ่เด้อพี่น้องแอดนาดับสามยายไพ่ดับสี่เนาะค่ะ แต่ว่าชุดเต็มแคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับแนวทางเด่นล่างแอดนาเนาะค่ะเนาะ จวดจาดได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยว่าสั่นหลักร้อยสูตร B ว่าสั่นสูตรอ่าหลักร้อยสูตร B เพิ่นบอกว่า เอ่อเพิ่นให้มาห้ากับเก้ามาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดที่แล้ว มาหลักหน่วยพะนะพี่น้องอ่างวดนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ห้ากับเก้าสิมาบ่ร้อยบนสูตรที่สองว่าสั่น เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะมักกับพิจารณาได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพเด่นบนตัวเดียวแคนๆว่าสั่นหวยชุมแพระวางงวดที่แล้วเด่นเจ็ดนะมาเจ็ดหาเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าฟันหกตัวเดียวแคนๆสำหรับแนวทางเด่นบนหวยชุมแพเนาะค่ะพี่น้องมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดคู่เมืองเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าสิบบนคู่ขี้ งวดที่แล้วสิบบนคู่ขี้มาเลขขี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้เป็นเลขขี้เนาะงวดนี้สิบบนให้เป็นเลขคู่ว่าซั่น สำหรับผู้ใดมักแนวทางสิบบนคู่ขี้ของแอดคู่เมืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะร้อยบนอาจารย์ยืนอยู่ที่แปดนี่แหละเพิ่นเน้นๆมากคือแปดสี่ห้า แปดสี่หก แปดหกสี่ว่าซั่น อายุยายไพ่งวดที่แล้วทุ่มบักคักพี่น้องค่ะเมื่อสิมางวดนี้บ่พี่น้องสี่หกเนาะ มากระจวดจ้าขาดบึ้มค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า